เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนหยุดก่อน ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งไปไหน นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ย นี่มันเรื่องคอขาดบาดตายระดับความมั่นคงของชาติสัตว์เลยนะ โอ้ยคือแบบจะเล่าให้ฟังนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้แมวตัวแสบที่ชื่อมีมี่อ่ะ มันดันเห็น มันเห็นความลับของพวกเรา ความลับของเสือดาวไง ที่จริงแล้วพวกเราอะโคตรกลัวแตงกวานะ เออ พวกเองฟังไม่ผิดหรอก แค่เห็นแตงกวาวางอยู่พวกเราก็เผ่นแล้ว โคตรเสียภาพลักษณ์เลยว่ะ ช่อง PetTalkTan กลับมาแล้วครับทุกคน วันนี้ขอเปิดด้วยภารกิจสุดป่วนของผม เสือดาวเอง ภารกิจล่าท้าวจิ๋วก่อนที่ความลับจะรั่วไหล ไปดูกันเลย คือเรื่องมันเป็นแบบนี้เมื่อเช้า มนุษย์กำลังทำสลัด เสียงสั่น แล้วจู่ๆก็ทำแตงกวาตกพื้น ไอเราที่กำลังทำตัวคูลๆเดินเล่นไปมาตามสไตล์เสือดาวผู้สง่างามไง ก็แบบทำใจดีสู้เสือเอ้ย สู้แตงกวาไว้ แต่แล้วไอ้แมวบีมีมันดันโผล่มาจากไหนไม่รู้ มันเห็นหมดเลยจ้า เห็นผมกระโดดถอยหลังไป สามสิบ เมตร เห็นผมตัวสั่นเป็นลูกนก แล้วดูมันทำหน้าดิ ไอ้หน้ากวนๆแบบนั้น หน้าเหมือนรู้ความลับสุดยอดของชาติสัตว์เลย โธ่ความเท่ที่สั่งสมมาทั้งชีวิตพังทลายเพราะแตงกวา ผมก็เลยต้องรีบรายงานเรื่องนี้ให้พวกบิ๊กแคทรู้ ผมกระโดดไปหาพี่สิงโตทันที เสียงกระซิบ พี่สิงโต นี่มันวิกฤต มันไม่ใช่แค่แตงกวาแล้วนะ มันคือความมั่นคงทางจิตใจของเผ่าพันธุ์เรา ถ้าไอ้มีมี่มันเอาไปเล่าให้พวกหนู พวกนกฟังล่ะ ชื่อเสียงเราจะป่นปี้ จะมีใครกลัวเราอีกไหม พี่สิงโตก็ทำหน้าแบบ มึงเป็นไรมากปะเนี่ย เสียงถอนหายใจ ไอ้น้อง ไปนอนพักเถอะ แค่นี้ก็วุ่นวายละ โธ่พี่ไม่เข้าใจ ผมจะโดนปลดจากตำแหน่งสายลับ เพราะแตงกวาไม่ได้นะ แต่แล้วความสงบก็หมดลง ไอ้มีมี่มันก็เริ่มปฏิบัติการกวนตีน มันเริ่มวิ่งไล่ผม วิ่งไปก็ร้อง แตงกวา แตงกวาไป มันตะโกน มันพยายามแฉ เฮ้ย นี่มันการทรยศหักหลังกันชัดๆ แก๊งแมวบ้านมันไม่เคยก่อเรื่องแบบนี้มาก่อน ผมก็ต้องวิ่งสิครับ วิ่งแบบไม่คิดชีวิต ไม่ได้กลัวแมวนะเว้ย แต่กลัวไอ้คำว่าแตงกวานี่แหละ มันจี้จุด มันสะเทือนใจ มันทำร้าวศักดิ์ศรีอ๋อมันพยายามซ่อนตัว กระโดดเข้าไปในกล่องลังที่มนุษย์เพิ่งทิ้งไว้ คิดว่าตัวเองเป็นสายลับ อยู่ในภารกิจสุดยอดไง แต่แล้วไอ้มีมี่มันก็ฉลาดเกินไป มันปีนขึ้นไปบนกล่อง แล้วก็เอาเท้าจิ้มจิ้มลงมา แตงกวา แตงกวาหวัดดีค่ะ ออกมาเล่นกันเถอะ คือแบบไอ้มีมี่ แกจะเอาให้ฉันหมดสภาพไปเลยใช่ไหม กล่องก็แคบ จะออกก็ไม่ได้ ใครว่าแมวบ้านไร้เดียงสา พวกนี้แหละ ตัวแสบที่สุด ในที่สุดผมก็เริ่มใช้แผนการขั้นเด็ดขาด แผนติดสินบน ผมพยายามจะหาของกินดีๆ มาให้มัน มีมี่ นี่ไงซาลามี่ชิ้นโต แลกกับความลับ แลกกับการที่แกจะไม่พูดคำนั้นอีก เสียงกระซิบ แต่ดูสายตามันดิ สายตาเหมือนกำลังบอกว่า เฮ้อคิดว่าฉันเป็นใครของวันนี้มันแค่ของเล่น ความลับของแกมีค่ามากกว่าซาลามี่เยอะ โคตรยิ่งอะยิ่งกว่าเจ้านายมนุษย์อีก แผนติดสินบนล้มเหลวเหลือแค่แผนสุดท้าย แผนล่อหลอก ผมต้องหาอะไรที่มันหยุดไอ้แมวตัวนี้ได้ และมีแค่สิ่งเดียวเท่านั้น สิ่งที่ทำให้ทุกชีวิตในบ้านมนุษย์ต้องสงบนิ่ง นั่นคือจุดแดงแห่งความหวัง เพราะพอเจ้านายมนุษย์คว้า laser pointer ออกมาเท่านั้นแหละ สงครามก็หยุดลงทันที เราสองตัวต่างจ้องมองจุดแดงนั้นด้วยความตั้งใจ ลืมไปเลยว่ากำลังทำภารกิจอะไรกันอยู่ การวิ่งไล่จุดแดงนั้นมันเหนื่อยกว่าการวิ่งไล่เหยื่อซะอีก เราสองตัวหมดแรง ทิ้งตัวลงนอนบนพื้นพร้อมกัน เสียงหอบ โอ้ยเหนื่อยชะมัด หลังจากที่สงบศึกกันแล้ว ผมก็หันไปมองหน้าไอ้มิมี่ มันก็มองกลับมา แววตาที่กวนๆเมื่อกี้หายไปหมดแล้ว เหลือแค่แววตาของเพื่อนร่วมชะตากรรม ที่เพิ่งผ่านศึกสงครามอันยิ่งใหญ่มาด้วยกัน เสียงถอนหายใจด้วยความโล่งอก แล้วเราสองคนก็หลับไปหลับในท่าที่โคตรจะน่ารัก โคตรจะสงบ <laughs> หลับในอ้อมกอดของแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมา เสน่ห์ดีของเราสองคนเปลี่ยนไปแล้ว จากศัตรูกลายเป็นเพื่อน จากสายลับกับคู่ปรับกลายเป็นเพื่อนร่วมงาน และที่สำคัญความลับของผมก็ปลอดภัยแล้ว <laughs> มนุษย์ผ่านมาเห็นก็ยิ้ม เขาคงคิดว่าเราเป็นเพื่อนรักกัน <laughs> เขายังไม่รู้สินะ ว่าพวกเราเพิ่งผ่านสงครามมา สงครามแห่งแตงกวา และนี่แหละครับทุกคน ภารกิจล่าท้าวจิ๋วก็จบลงอย่างสมบูรณ์แบบ ผมได้ความสงบสุขกลับคืนมาและได้เพื่อนใหม่เพิ่มอีกหนึ่งตัว คราวนี้ใครจะมาแฉความลับอะไรก็ไม่ต้องกลัวแล้ว เพราะเรามีกันสองคน <laughs> อย่าลืมนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ที่โคตรจะปั่นโคตรจะฮา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ กด subscribe ช่อง PetTalkTan ของพวกเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดภารกิจสุดป่วนครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย